คอเลสเตอรอลพุ่งปี๊ดถ้าไม่หยุดกิน หก อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง เนื้อแดงหรือเนื้อหมูเนื้อแกะพวกนี้นะคะ จะทำให้ค่า ldl เนี่ยสูงขึ้น ส่งผลเสียต่อหลอดเลือดเมื่อขับออกไม่ทันค่ะ สอง เนื้อสัตว์แปรรูปพวกแฮมเบคอนไส้กรอกแหนมโบโลน่าไส้อั่วกุนเชียงลูกชิ้น ชอบกันเหลือเกิน ตัวพวกนี้นะคะ มีไขมันอิ่มตัวที่สูง และมีไขมันทรานที่เพิ่ม ldl ในเลือดสูงด้วยค่ะ สาม อาหารทอดของโปรดของใครหลายคนเลยปาท่องโก๋กล้วยแขกเฟรนช์ฟรายไก่ทอดกินกันฉ่ำไขมันทรานจะเกิดจากการใช้น้ำมันที่ทอดซ้ำๆนะคะ เสี่ยงต่อสมองพัง เส้นเลือดในสมองก็ตีบ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และอาจเป็นอัมพาตได้ค่ะ ข้อ สี่ สายขนมไม่พลาดแน่นอนค่ะ ขนมอบเบเกอรี่เค้กคุกกี้ขนมปังมีเนยมีชีส มาการีนเป็นแหล่งไขมันทรานทั้งนั้นค่ะ ห้า อาหารทะเลบางชนิด พวกปลาหมึกมันกุ้ง ไข่ปูมันปูอื้อหืออร่อย อาหารทะเลแปรรูปพวกปลาหมึกบดปลาหมึกเส้นพวกนี้นะคะ มีการเติมไขมันทรานเข้าไปเพื่อให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ หก ข้อสุดท้ายนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เบียร์ไวน์ค็อกเทลต่างๆ มีทั้งไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานและน้ำตาลนะคะ เลี่ยง ลด เลิก พยายามทำให้ได้นะคะ ใน หก อย่างนี้นะคะ และยังไงหนุ่ยขอขอบคุณข้อมูลจากใส่ใจ Well-being ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ